ทำตัวเป็นภาระมากเลย เอากระเป๋ามานี่ ทุกคน เอาขยะมาใส่นี่เร็ว
แน่จริงก็เดินมาดิ
นักเรียนคะเดี๋ยวครูจะให้ทำใบงานนะคะ หากนักเรียนมีพรวิเศษหนึ่งข้อจะขออะไรนะคะ
ทีหลังถ้าโดนแกล้งอีกก็ไปบอกครูนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกแม่ แค่นี้เอง
ใจดีเกินไปอ่ะ สุดท้ายลูกจะลำบากเอานะ
เข้าใจแล้วแม่
ช่วยด้วยขโมย
เอามานะ
ปล่อยนะปล่อย นี่มานาฬิกาฉันนี่ขโมยมานี่นะ
ปิ่น ครูไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนแบบเนี้ย
แต่หนูไม่ได้ทำจริงๆนะคะ
อย่ามาโกหก ครูจะหักคะแนนความประพฤติเธอ ยี่สิบ คะแนน แล้วเธออย่าทำแบบนี้อีกนะ เข้าใจไหม ประกาศให้นางสาวปิ่นมณีมาพบครูที่ห้องปกครองด่วน ครูได้ข่าวว่าเมื่อวานเนี้ยมีคนเห็นพวกเธอสองคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ปิ่นได้ขโมยของไปไหม
ไม่ใช่นะคะ หนูไม่ได้ทำ
เงียบ พิทักษ์ เธอล่ะว่าไง
ครับช่วยลุงชนช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ปิ่นไม่ได้ทำครับ ปิ่นขวางทางไม่ให้พวกผมหนีและดึงเอาของที่พวกผมขโมยไปครับ
พวกเธอสองคนโกหกครูใช่ไหม ครูจะหักคะแนนพฤติกรรมพวกเธอคนละสามสิบคะแนน
มันไม่แฟร์นะครับครู
เธอยังจะมาเถียงครูอีก
ความไม่เท่ากันอาจทำให้เราไม่เหมือนคนอื่น เหมือนกำแพงที่สูงเกินกว่าจะฝ่าฟันไปได้ แม้แต่กำแพงที่สูงแค่ไหน อย่างน้อยเราก็รู้เสมอว่าเรายังพยายามปีนมันอยู่ เพราะสุดท้ายแล้วไม่สำคัญว่าเราจะเป็นใคร หรือมีมากแค่ไหน ตราบใดที่เรายังทำดี ฉันเชื่อว่าสิ่งดีๆ จะเดินมาหาเราเสมอ
ปีนมาถ่ายรูปด้วยกันสิ
ฉันอยากให้ทุกคนกล้าฝัน เพราะความแตกต่างของเราคือสีสันที่ทำให้โลกนี้งดงามกว่าที่เคยมองเห็น แม้บางครั้งความไม่เท่ากันจะสูงเหมือนกำแพงที่ขวางอยู่ตรงหน้า แต่เมื่อเรายังเดินต่อ ยังเชื่อในคุณค่าของตัวเอง และยังยื่นมือให้กัน วันหนึ่งกำแพงนั้นจะไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป